ครับสวัสดีครับนี่เจเมอร์ครับนี่นำเสนอตัวไอ การประกอบติดตั้งนะแอร์บ้านมิสูนะครับ มิชิใหม่นะครับพอดีเจ้าของบ้านเขาเบิกมา ผู้ช่วยก็เจ้าของบ้านแล้วครับวันนี้ ก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับช่างแอร์เหมือนกัน ก็เป็นแอร์มิซูนะครับ MITSUBISHI Heavy Duty นะฮะ นี่นะรุ่นเดี๋ยวดูรุ่นก่อน ตัวคอยเย็นก็ SRK13CXV-W1 นะครับ คอยร้อนก็เหมือนกัน ท่อ ก็มีให้4 เมตรแต่ว่า ท่อเสียจะไม่บอกขนาดท่อนะครับเดี๋ยวต้องแกะดู เดี๋ยวหลายคนก็อาจจะรู้ มันเป็นท่อ2กับท่อ3หรือเปล่า ส่วนมากน่าจะเป็น2กับ3นะ ถ้า4นี่ก็อึ้งเลย โอ้เหมือนจะเป็น4นะ2 หุนกับ3 3กับ4ใกล้เคียงกันนะ เหมือน3ไม่ค่อยบอกนะไม่บอกท่อเดี๋ยวดูคอยร้อนก็ได้ เดี๋ยวจะมาลองวัดดูนะฮะ4 หรือ 3 ชัวร์ๆไม่บอก ลองวัดด้วย bender นะน่าจะ4หุ่นนะครับ
สี่ใช่ไหม
4 กับ2นะครับรุ่นนี้ ลองวัด3แล้วไม่เข้านะตัวนี้ พอดีข้างกล่องไม่มีระบุนะครับก็เลย วัดให้ดูเผื่อใครติดตั้งตัวนี้ต้องมี bender นะถ้าติดตั้ง ไม่งั้นท่อบี้มีปัญหานะครับระวัง ก็คือ ใช้ bender ดัดนะครับก็เป็น4เดี๋ยวใช้ต๊อกแต๊กนี่ วัดอีกที เดี๋ยวปัญหาแกะดูคอยเย็นก่อนว่า ไฟเนี่ยเข้ายังไงเข้าคอยเย็นหรือเข้าคอยร้อนนะครับ แกะดูคอยเย็นก็รู้นะครับเดี๋ยว ว่าสายเมนเนี่ยเข้าที่คอยเย็นก่อนแล้วไปคอยร้อนหรือว่ายังไง หน้างานก็อย่างนี้นะแอร์เดิมที่เขาอยู่นี่ ธรรมดาท่อน้ำทิ้งอยู่นี่ ตัวเก่านี่เป็น ตัวเซโจนะฮะหลายปีแล้วนะครับเรา ไปติดตั้งแทนที่เดิมนี่แหละ เดี๋ยวแกะดูคอยเย็นก่อนโอเค มีสติ๊กเกอร์เบอร์5นะรุ่นนี้คอมก็จะประหยัดไฟเบอร์5นะครับ ข้อดีของรุ่นใหม่ๆนะฮะ R32 อ๋อรุ่นนี้ก็ดีนะมี ฟิลเตอร์มีฆ่าเชื้อนะตัวนี้เนี่ยนะ รีโมทอยู่ด้านหลังนะครับ คอยเย็นด้านหลัง โอเคตัวนี้จะมีวงจรตรงนี้ด้วยนะ แกะฝาก็มีวงจรให้เลย ได้แกมไฟฟ้าเลยนะครับ ก็ดีนะครับนี่ ปิดก็โอเคนะ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นแกะที่ต่อสายได้เลยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวช่างมาแกะดูกัน จุดนี้นะครับจะได้ไม่ต้องแกะฝาครอบนะครับ ฟิลเตอร์ก็อยู่นี่ นี่ก็บอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่กี่แอมป์ 4.5 แอมป์หรือ 4.6 หรือเปล่าเนี่ย 4.6 แอมป์นะ 3,600 วัตต์นะครับ เท่าที่เห็น แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เห็นที่ต่อสายไฟนะครับ LN 1 L แล้วก็2ทับ N แล้วก็1นะครับ1น่าจะเป็นคอยนะฮะแล้วก็กาวนะครับสัญลักษณ์ นี่นะ โอเค อย่างนี้ก็ต้อง เมนไปต่อคอยร้อนก่อนนะครับแล้วก็มา ที่คอยเย็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคอยนะครับเป็นเลี้ยงคอย ครับ Heavy Duty นี่รีโมทจะตัวสั้นๆนะครับก็ยังเท่าเดิมอยู่เหมือนเดิม ไม่มีตัวยาวนะครับ โอเคติดตั้งก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับก็จะเป็นนี่นะน้ำยา HFC R32 นะครับ โอเคก็เดี๋ยวยกดูก็ไม่น่าหนักมากนะ ฝั่งนี้หนักอยู่ฝั่งไม่มีความเบา โอเคเดี๋ยวพี่ลองนอกเลยครับ ไม่แน่ใจหมุนถูกทางว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อเมื่อกี้ดูลืมสังเกตฝั่งไหนหนักออกฝั่งผมหนักก็ถูกมั้ย
หมุนไม่ถูก ไม่ถูกเดี๋ยวหันอีกไม่เป็นไรครับ
ไม่ถูกก็หมุนเอา
หมุนเอาได้
โอเคอ๋อใบรับประกันอยู่นี่นะฮะอยู่ที่คอยร้อน กลับหมุนก่อนนะพี่ แล้วที่นะตรงนี้ นี่นะ ใส่ขายางจะได้ยืนได้ โอเคอันนี้เจาะยึดครับ นี่ก็กึ่งกลางนะก็จับระดับน้ำ ปั๊บเตรียมเจาะ
เอาครีมใส่ก็ได้
โอเคครับ
ของผมก็มีนะ
นี่ก็ใส่ปุ๊บเลย เจาะแล้วนะครับ โอเค โอเคครับแล้วก็ยึด ซ้ายไม่ถนัดอะไรนะ แนวถนัดขวา โอเคตัวนี้ต้องผ่า เอาเรื่อยๆนะ เอาท่อน้ำยาออกฝั่งขวานะครับ ขวามือเนาะ ตัวนี้ต้องบากนะครับ เป็นรูตามนี้กัน โอเคครับตัดท่อนะ เอียงมาฝั่งนี้นะครับ โอเคคราวนี้ก็ยก แล้วก็จะต่อสายที่หลังก็ได้นะรุ่นนี้ เอาขึ้นเลยเก็บงานที่หลัง ยกวางคอยเย็นก่อน โอเคครับยกแล้ว ก็ดูระดับน้ำให้ได้ระดับนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เดี๋ยววัด ตัวท่อออกไปกำแพงด้านนอกนะครับเกี่ยวเข้ามาว่าใช้ กี่เซนนะก็เดี๋ยวดัดด้วย bender นะครับ ตอนนี้ท่อ3นะตรงนี้ แต่พอนี้เป็น4นะครับ ทางออกเป็น4ตอนนี้ก็ วัดจากด้านนอกนะครับมาหาท่อนะครับเกี่ยว กำแพงปูนด้านนอกนะครับตอนนี้ทะลุไปแล้ว หรือว่ากี่เซนนะครับ ตอนนี้1 เมตร 30 เซนนะครับ ตัวท่อ ตรงแฟนัท1/2นะครับ เราก็เผื่อหน่อยมันต้อง นิดนึง ก็ตีไว้ เมตร 32 เมตร 32 เซนนะตอนนี้เผื่อกดลงนิดนิดนึง จริงๆถ้ามันไม่มีเว้าตรงนี้ก็ เอาเม็ด30ได้เลยนะครับ นี่เผื่อไว้2 เซนนะครับกันเหนียวแล้วก็เดี๋ยวกิ้งกันนะครับ กดอะไรเนี่ย เดินไปทางโน้นนะครับ เลยประตู ต้องออกให้หมดก่อนเพราะเราต้องดึงท่อออกหน่อยนึง โอเค กดให้ตรงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะเราต้องเอาท่อออก พี่ดึงปลายคนนั้นออก ปลายไม่ฝั่งนู้นพี่
ดึงยางออก
ครับ บักดึงท่อทองแดงออกไปอย่างเดียวพี่
ท่อใหญ่ท่อเล็ก
ท่อใหญ่ครับ
ท่อใหญ่ดึงออกมาเลยนะ
ครับดึงออกเลยครับ ดึงออกไปกัน ออกประมาณเมตร 30 เมตร33เมื่อกี้ เพราะว่าจะดัดเฉพาะท่อใหญ่แล้ว โอเคครับนี่ดึงท่อออกแล้วนะครับ เบนเดอร์ก็ใส่มาแล้ว4 หน จะตะลับเลยนี่นะ โอ้ เมตร33อยู่นี่นะฮะ เมตร33อยู่นี่ แล้วก็ถอยหลัง3 เซนนะครับ ก็อยู่ที่เมตร30เบนเดอร์ก็ เอาเบนเดอร์วางนะฮะเล็งตรงกลางให้อยู่ที่ ตัวนี้ดู4 หุน4 หุนนะครับ เล็งตรงกลางอยู่นี่นะฮะตรงนี้ที่เมตร30นะครับตัวนี้เลยนี่นะครับหน่อยนึง ต่อไปก็กดได้เลยนะครับ เราต้องการ90 องศา ตั้งขึ้นหน่อยก็ได้ครับ ก็เล็งนะครับว่า9ยัง โอเคน่าจะ90แล้วนะครับ90ก็เลื่อนออกนะครับ เดี๋ยวต้องกดเลื่อนนะครับ โอเคแล้วเลื่อนแล้วก็ ค่อยๆงอแงะงแงะออกนะครับ ก็จะมีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้มันเป็นกอกแก๊กนะครับ โอเคแค่นี้แหละเราก็ เลื่อนท่อยางเข้านะครับ โอเคตอนนี้ก็ งอมาเสร็จนะครับเดี๋ยวต้อง บานฟงบานแฟทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียว ท่อเล็กก็ร้อยที่หลัง ต่อไปก็วัดจากตรงนี้นะครับ จากขอบนี้ ลงไปถึงพื้นนะครับ เกือบถึงพื้นนะ พี่ให้พี่เขาวัดแล้วก็ประมาณไอ้2 เมตร
2 เมตร 10 เซน
2 เมตร 10 เซนนะครับ เราก็จะงอกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ร้อยให้ไปละ แล้วก็วัดตรงนี้มาประมาณ2 เมตร 10แล้วก็อาจจะตัวนี้อาจจะเอาท่อเลื่อยออกหน่อยนะครับ ตรงนี้ วัดเสมอนะ ตรงนี้นะครับ ไปให้ได้2 เมตร 10นะครับโอเคตัวนี้2 เมตร 10ถึงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับเลื่อนขึ้นมา3 เซนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัดท่อเลยมาหน่อยนะครับ เพื่อให้ตัว bender เขาได้ โอเคตัวนี้งอเข้าบนนะครับตัวนี้งอกับ ด้านนี้เนาะ กับหลังนะครับ ตัวนี้ขีดนี่นะโอเคพี่กดเลยครับ กดตรงข้างมาแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมเดี๋ยว
มันต้องงอทิ่มอย่างนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวโทษที
มันต้องงอทิ่มอย่างนี้
ตัวนี้ เข้า ไม่ตัวนี้เข้าท่านี้ลง ออกด้านนี้แล้วพี่
นี่ต้องทิ่มอย่างนี้ครับต้องทิ่มอย่างนี้ ทิ่มฝั่งนี้นะ
กลับหลังนะพี่ถูกแล้ว มันจะงอบางนี้ครับ งอไปฝั่งพี่ไง <laughs> งอกลับด้านกันไงพี่นั่นเข้าด้านบน เดี๋ยวต้องจินตนาการนะครับตัวนี้งออันนี้เข้าในอันนี้หันออกหลังถูกแล้วพี่ ท่านี้แหละ
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ตัวนี้ต้อง45ลงนะครับ ไม่ต้อง90ก็เผื่อหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละ เหลือไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าขาด มันไม่พอมันกดไปได้แต่ถ้าเข้ามันไม่ได้โอเคประมาณนี้นะไม่ถึง90นะตัวนี้ เข้า
45ครับ
45ครับประมาณนี้แหละ
45 องศา
ครับโดยประมาณนะ45ก็โอเคแล้วก็ร้อยยางหุ้มนะครับทีนี้ ที่เหลือเราก็ อ๋อตัวนี้ต้องเลื่อนถอยหน่อยครับ โอเคคราวนี้ก็ค่อยร้อยท่อสองหุ่นนะครับตัวนี้สองหุ่นก็ ดัดตามนี้เลยนะครับ ใช้มือเลยนะท่อเล็กใช้มือได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จับเลื่อนท่อเล็กท่อใหญ่นะครับ29ใกล้เคียงกันแหละใกล้ๆกัน ห่างกันประมาณ 2-3 เซนนะครับ มีจุกออก เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยว นี่ก่อน ขันตัวแฟนัทนะครับมาบานแฟก่อนนะครับมันจะขึ้นทีเดียวเลยนะครับเพราะรูมันใหญ่อยู่แล้วนะครับ เอาง่ายก็ร้อยก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวกลัวจะเข้าท่อยากเดี๋ยวพันเทปไปก่อน ปลายนี้หรือว่าสวมจุกนี่ก่อน นะครับ นี่นะ นี่นะโอเคครับพี่แย่เลยครับ ฮะ อ๋อไม่ต้องพี่ ไม่น่าติดนะพี่เข้าด้านล่างนะพอดีครับ พออยู่ครับพี่ ดันมาครับ ครับ มานะพี่ โอเคนะครับนี่ก็จะพอดีนะครับ คราวนี้เราก็ เดี๋ยวบิดท่อเอานะครับ ทิ้งก็อยู่ล่างนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวบานแฟร์ ขันแล้วก็ค่อยเก็บ ตัวนี้ค่อยๆทุบๆเข้าอีกทีนะครับ อันนี้ง่ายละ โอเคเดี๋ยวบานแฟร์กันโอเคครับแล้วก็ทำการตัวบานแฟร์นะอย่าลืมใส่ ตัว แฟร์นัทนะครับ บาน ตัวนี้สี่หุ่นนะครับสี่หุ่น โอเค บานแฟร์นะครับเดี๋ยวขอประกอบสักพักนะครับ ติดตั้งสักพัก โอเคต่อไปก็รอดูตอนจบเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็ บานแฟร์แล้วนะครับการท่อ แฟร์นัทเข้าไปแล้ว2หุ่น3หุ่น แล้วก็ใช้เกจนะครับ ตัว value นะครับแวคคัมอยู่นะครับ นี่ของพี่เขานะ ช่างแมวนี่ธรรมดาธรรมดา <laughs> โอเคเดี๋ยวปิดเคสนะแวคคัมนานแล้วนะครับ ถอดปะปิดสวิตช์เลยพี่โอเค ปิดดูกันนะมีรั่วมีซึมไหม ตอนนี้ด้านในก็ประมาณนี้ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยพันเทปเทาเก็บอีกทีนะครับ ก็ปิดเคสไว้ก่อนนะครับมีรั่วมีซึมไหมตัวนี้ก็ ยึดมิเนียมนะครับตัวนี้จะมีสายแลนฝากสายแลนไปเลย ไอ้สายไฟเบอร์โทษที โอเคตัวนี้ก็เผื่อฝาด้วยนะครับตัวนี้เผื่อใคร ยึดตรงนี้ด้วยก็ห่างหน่อยนะครับ มีที่ก็เหลือไว้ก็ได้ ตัวนี้สรุปแล้วไฟเข้าที่คอยไปที่คอยเย็นก่อนนะครับตัวนี้จะมาจำตรงไปนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ magnetic ข้างนอกจำใส่น้ำตาลด้วย แล้วออกมาก็ตัวนี้นะครับ วิ่งมาคอมตัวนี้ตัวนี้ก็จำรวม neutral จำรวม นะครับก็คือออกมาแค่2เส้นนะ1กับ2 main ไปที่คอยเย็นนะรุ่นนี้ ดูเมื่อกี้เหมือน มีแค่3เส้นไม่ใช่มันมีคอมด้วย ก็คือ on จากบอร์ดรีเลย์นะรีเลย์ตัวนี้มีรีเลย์ รุ่นใหม่ๆจะมีรีเลย์ที่บอร์ดคอยเย็น โอเค รอปิด รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รั่วแล้วก็ค่อยเปิด โอเคปิดเคสแล้วนะครับไม่มีรั่วอะไรก็เปิดวาล์วสวิตช์วาล์ว ตัวนี้4 มิลนะ เปิดท่อแรงอัดก่อน ลองกันหน่อยหนึ่งก่อนนะครับมีฟีดมีเฟิร์สไหมนะครับ ไม่มีก็ค่อยต่อ บานแฟร์ยังดีไม่น่ามีปัญหานะครับ เรามั่นใจในชุดบานแฟร์นะครับ <laughs> บานแฟร์แล้วก็ขันนี่แหละ ตัวนี้จะนี่นะสั้น สั้นบางทีต้องใช้ครีมนิดนึง เปิดท่อโหลนะครับ จะยุลึกนะตอนนี้ โอเค เกิน250อยู่นะรุ่นนี้ โอเคเปิดสุดก็ปิด ฝาปิดครอบนะครับ โอเคเดี๋ยวก็แลกให้ล็อกด้วยปัจจัยเลื่อนให้แน่นนะครับ โอเคครับการปัจจัยให้แน่นนะครับ โอเคฝาปิดก็ทีหลังนะครับ เดี๋ยวไปต่อสายไฟด้านในก่อนไปจับกระแสดูอีกทีนะครับ น้ำยารุ่นนี้อยู่นี่นะ200เกือบ260 70เลยนะ PI นะครับ ตรงนี้ก็พันเทปเทาเลยนะครับสโลปลงหน่อยนึงนะครับ เวลามันตันจะได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้จุดต่อสายนะครับ ไฟเข้านะครับ ลายเป็น สีน้ำตาลนะครับ N ก็2นะครับแล้วก็เอาก็1นะครับ โอเคตอนหลังก็เดินมานี่4เส้นหรือ5เส้นรวมกาวนะครับ ถ้ามีกาวก็เดินกาวไม่มีก็ไม่ต้องเดินนะครับ บ้านรุ่นเก่าไม่มีโอเคครับ ที่ขาดไม่ได้ก็วัดดูก่อนนะครับฝั่งไหนเป็นลายนะครับ โอเคฝั่งนี้เป็นลาย ฝั่งนี้เป็น N นะครับโอเคลายซ้ายนะครับ N ขวา ตรงตามนะครับตรงตามที่เขากำหนดไว้ ก็ต่อสีน้ำตาลเป็นลายนะครับสีฟ้าเป็น N นะครับ โอเคครับอันนี้ก็ครอบ ฝาปิดแล้วนะครับ เดินมาที่คอยเย็นนะก็คือเดินสาย 2.5 มาที่คอยเย็น2เส้นนะฮะ แล้วก็สายกาวเส้นหนึ่ง 1.5 นะฮะตามหลักนี่ไม่มีกาวบ้านเก่าไม่มีกาวก็ไม่ต้อง โอเคเดี๋ยว เปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ เดี๋ยวใช่ไหมไปจับกระแสด้านนอกนะครับ
ผมไม่ได้ใส่รีโมทเลย
โอเคพี่ใส่ทางรีโมทเลยครับ โอเคนี่ฮะรีโมทที่แกะกัน ตัวฟิลเตอร์นี่ค่อยใส่ที่หลังก็ได้นะครับ สำคัญก็อยู่นี่ นี่ก็ฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อ แก้กลิ่นอับอับชื้นต่างๆนะครับ ขอดูรีโมทเจ๋งๆก่อนนี่ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบนะโอเคครับใส่ถ่านจะขึ้นโหมดผิดอยู่นะเรากดเลื่อนโหมดมานะครับบางที กดเปิดก่อนก็ได้นะครับ กดเปิดก่อน บานสวิงเปิดอย่างเร็วเลยนะครับ แล้วก็กดเลื่อน มาโหมดคอมเพรสเซอร์ทำงานนะฮะก็ตั้ง 25 องศา พัดลม auto หรือ high ก็ได้นะครับ อ้าวทำงานแล้วเนี่ย เปิดปุ๊บทำงานเลยนี่ auto อยู่นะครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับ auto ไปก่อนเดี๋ยวใช้มาจับกระแสความร้อนด้านนอกนะครับ โอเค ตอนแรกทำงานโดดลงมาต่ำก่อนนะครับ ประมาณ 60 psi นะแล้วก็ย้อนกลับขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่100นะครับ จับกระแสก่อน กระแสตอนนี้อยู่ที่ 4 แอมป์นะครับ น้ำยาอยู่ที่100 psi นะครับ ก็2หุ่นฉ่ำนะครับ ก็4หุ่นยังนะครับ นี่ฉ่ำแล้วเจี๊ยบเลย ตอนนี้กระแส 4.13 ถึง 4 นะครับ ให้มาวัดดูความร้อนอีกทีนะครับ ความร้อนหน้าแผงเท่าไหร่นะครับ
ไอเดี๋ยวจับหน้าแผงของผมก็ได้ผมมีอุณหภูมิอยู่อุ้ยระวัง
อ๋อไม่ช่างมีนี่
ไม่ไอของผมมีอยู่
อ๋อความเย็นไหมล่ะพี่อ๋อหน้าแผงตรงนั้นไม่อ๋อพี่มีวัดอยู่ใช่ป่ะ วัดเลยพี่ตรงนั้น ช่างแมวจะได้จับความร้อนไง 33.8 อยู่นะอันนี้ แรงดันน้ำยาก็ขึ้นมาตีไว้120นะครับ กระแสที่ 4 แอมป์ 4.15 อยู่ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ รุ่นนี้สูงสุดเขาสเปคเขาอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่ 5.8 แอมป์นะ ตอนนี้อยู่ 4 แอมป์เองนะ โอเคครับน้ำยาก็เริ่มขึ้นนะครับก็ ตีไว้ 125 นะตอนนี้ ระหว่าง 100 กับ 125 PSI นะครับ โอเคความร้อนเริ่มเพิ่มนะครับ 37.6 ครับ เกจลงล่างก่อน ความร้อนเพิ่มนะครับ กระแสก็จะเพิ่มหรือลดเดี๋ยวดูทีนะอากาศเย็นอยู่นะตอนนี้ รอดูแป๊บหนึ่งสูงสุดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับตอนนี้ 4.22 นะครับ ก็นี่ก็ยังไม่ฉ่ำนะมีความเย็น ความร้อน 39.4 นะครับ น้ำยาเหลือดูด ตอนนี้ขึ้นไปที่ 140 PSI แล้วครับ สักพักน่าจะ 150 นะครับ ดูความร้อน ความร้อนเป็นหลักนะเดี๋ยวจะมาเก็บท่อตรงนี้กัน โอเคกระแสก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ 40.20 นะครับ เก็บงานตรงนี้กัน ไปดูอีกทีนะครับ ความร้อนน้ำยาเท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้กระแสแอมป์ก็ 40.22 นะครับ ความร้อนก็เนี่ย 39.7 นะก็40 ก็โอเคนะ40 ถือว่าผ่านแล้ว น้ำยาก็ขึ้นมา ไม่เกิน 150 PSI นะตีไว้ 150 แล้วกันนะครับก็มาตรฐานประมาณนี้แหละ โอเค ออกจากกระแสตอนนี้ก็เหลือปิดครอบฝาก็เรียบร้อยครับ ครับบางรุ่นใหม่ๆ 5 แอมป์ 7 แอมป์แล้วนะครับ ก็ดูสวยงามไม่ร้อนมาก ก็ประมาณนี้ครับ ติดตั้งแทนตำแหน่งแอร์เก่านะฮะนู่นแอร์เก่าพี่เขา ตัวเก่านี่ใช้มาเกือบ30 ปีเนาะ อยู่ในร่มนะครับก็เลยดูไม่ผุ
ใช่ครับ ในโลกอะไรทน
พอดีคอมเขาเสียนะคอมเพรสเซอร์เสียพี่ก็เลยเปลี่ยนใหม่ พี่เขาก็เป็นช่างแอร์เหมือนกัน
เช็ดมือกัน
ครับ
ไปเช็ดมือช่าง
อ๋อเราเช็ดนี่ก่อนเช็ดแอร์กันพี่ อะไรมือช่างทีหลัง โอเค ขาดไม่ได้เรื่องน้ำหยดนะครับ ดูน้ำทิ้งหยดติ๊งๆแล้วนะครับ ตอนนี้วัดความเย็นหน้าแอร์นะครับ พี่เขาแล้วตอนนี้ 18.2 นะครับ เดี๋ยวต้องปิดห้องแล้วตอนนี้เปิดห้องอยู่
ขึ้นไปเลยครับ
โอเคตอนนี้ดูความเย็นหน้าแอร์นะครับตอนนี้
เจี๊ยบ
เปิดไว้ประมาณ10ไม่ถึง10 นาทีเนาะ หน้าแอร์ประมาณ10
ประมาณ10 นาที
นาที 13.2 นะครับโอเคละ
ลงเร็วมาก
เย็นปกตินะครับโอเค รอดละรอดละนะครับนี้
เชื่อม
รอดเลยโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สู้ครับฝากด้วยครับมิซูครับ แอร์ ประหยัดไฟเบอร์ 5นะครับน้ำยา R32 นะตอนนี้